สำหรับผลวิเคราะห์หน้าชั่วโมงถือว่าพอเป็นไปตามคาดอยู่บ้างนะฮะ โดยแปดคู่ที่ผมหยิบมาฝากนะครับตายไปแค่ สาม คู่วัดวาไป หนึ่ง คู่นะครับแล้วก็ได้ขึ้นหนึ่งไปอีก หนึ่ง คู่นะครับ โดยที่คู่แรกผมต่อเวสต์แฮมที่เกือบ หนึ่ง เมตร คู่นี้กินเต็มนะครับ เวสต์แฮมชนะไปได้ สองศูนย์ และคู่ที่ สอง วางโบโลญญาไปที่เสมอนะครับ คู่นี้ก็กินเต็ม โบโลญญาชนะไปได้ สองหนึ่ง ส่วนคู่ที่ สาม ผมต่ออาร์เซนอัลมาที่ครึ่งเมตรนะครับ คู่นี้ก็ตายนะครับ สกอร์จบที่ สองสอง นะฮะ ส่วนคู่ที่ สี่ ผมลองกิลวิเซนเต้ที่เมตรยี่สิบห้านะครับ คู่นี้ได้ครึ่งหนึ่งนะฮะ กิลวิเซนเต้แพ้ไปที่ หนึ่งศูนย์ นะครับ และคู่ที่ ห้า ผมต่อเฟเนบาเช่ไปที่ หนึ่ง เมตรนะครับ คู่นี้กินเต็ม เฟเนบาเช่ชนะไปได้ถึง สี่หนึ่ง เลยนะครับ ส่วนคู่ที่หกนะครับผมรองคาซิมปาซ่าที่ สอง เมตรครึ่งนะฮะคู่นี้ก็ตายเลยนะครับคาซิมปาซ่าโดนยิงไปถึง ห้าศูนย์ เลยนะครับและคู่ที่เจ็ดวางอียิปต์สปอร์ไปที่เสมอนะครับสำหรับคู่นี้ก็ถือว่าวัดวากันไปนะครับสกอร์จบที่ ศูนย์ศูนย์ และคู่สุดท้ายคู่ที่แปดนะฮะผมต่อกาลาตาสลายที่ หนึ่ง เมตรครึ่งคู่นี้ก็ตายนะฮะสกอร์จบที่ ศูนย์ศูนย์ นะครับยังไงสำหรับเมื่อวานก็ถือว่าพอได้ยิ้มกันอยู่บ้างนะครับผมและของวันนี้เราก็ไปลุยกันต่อเลยนะฮะ กราบสวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งนะฮะผมตัวตึงบอลเต็งนะครับแล้วก็สำหรับโปรแกรมวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับและค่ำคืนสิ้นเดือนแบบนี้ผมยิบมาฝากแปดคู่เช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้า เอฟ เอ คัพบุนเดสลีกาเยอรมันกาโชเซเรียอิตาลีลาลิกาสเปนลีกเอิงฝรั่งเศสแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเนเธอร์แลนด์เอเรดิวิซีนะครับแล้วก็เดนมาร์กแซลิกาเอ็นนะฮะเดี๋ยวคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากนะครับก็จะเป็นหน้าแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอกับคาร์ดิฟซิตี้คู่นี้ก็สามารถร่วมทายสกอร์ได้เหมือนเดิมเลยนะครับและคู่ที่สองสตุ๊ตการ์ดเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นคู่ที่สามฟิออเรนติน่าเปิดบ้านเจอเลเช่ส่วนคู่ที่สี่เรอัลบายาโดลิดเปิดบ้านเจอลาสพามัสและคู่ที่ห้าโมนาโกเปิดบ้านเจอแรงส่วนคู่ที่หกนะครับผมเชฟฟิลด์เวนเดย์เปิดบ้านเจอซันเดอร์แลนด์และคู่ที่เจ็ดอาร์เคซีวาไว้เปิดบ้านเจอฟอร์ตูน่าซิสตาร์ส่วนคู่สุดท้ายคู่ที่แปดนะครับผมแลนเดอร์เปิดบ้านเจออาร์ฮุสและการวิเคราะห์นี้เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับผมราคาอาจจะมีการคลาดเคลื่อนไปอยู่บ้างนะฮะหรือว่าถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงก็สามารถพิมพ์คำตอบทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบนะฮะแล้วก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันนะครับผมฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะและถ้าหากว่าเราพร้อมกันแล้วเราก็ไปลุยกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะฮะในศึกของ เอฟ เอ ครับนะครับและคู่นี้ก็สามารถร่วมทายสกอร์ได้เหมือนเดิมเลยนะฮะโดยจะเป็นหน้าของแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอกับคาร์ดิฟซิตี้ในเวลาตีสามตรงแฮนดิแคปแรกจะเปิดให้หน้าของแอสตันวิลล่านะฮะตอนที่ สอง เมตร แล้วก็ราคาสองนะครับไปลงไปอีกหนึ่งกิกอยู่ที่เกือบ สอง เมตร ส่วนกำแพงสูงต่ำที่สามเมตรถึงสามเมตรยี่สิบห้า ทางด้านของเจ้าบ้านแอสตันวิลล่านะครับผมเป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกนะฮะและตอนนี้พวกเขาอยู่ในอันดับที่ สิบ เลยนะครับโดยการแข่งขันยี่สิบแปด ครั้งชนะ สิบเอ็ด เสมอ เก้า แล้วก็แพ้ไปอีก แปด ครั้งยิงได้ สี่สิบ เสียไป สี่สิบห้า เก็บมาได้อีก สี่สิบสอง แต้มส่วนฝั่งทีมงานคาร์ดิฟซิตี้นะฮะเป็นทีมจากแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับและตอนนี้พวกเขาอยู่ในอันดับที่ สิบเก้า โดยการแข่งขันไป สามสิบสี่ ครั้งชนะ แปด เสมอ สิบสอง แล้วก็แพ้ไปอีก สิบสี่ ครั้งยิงได้ สามสิบสี่ เสียไป ห้าสิบห้า เก็บมาได้อีกเพียงแค่ สามสิบหก แต้มนะครับ เฮดูเฮดแปดปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอเพียงแค่ สอง ครั้งเองนะฮะแถมจะเป็นการแบ่งกันชนะไปทีมด้วยหนึ่งครั้งอีกด้วยนะครับนัดแรกแอสตันวิลล่าก็เปิดบ้านชนะคาร์ดิฟซิตี้ไปที่ หนึ่งศูนย์ โดยจะเป็นว่าวันที่ สิบเอ็ด เดือนที่สี่ของปี สองพันสิบแปด นะครับและนัดล่าสุดที่เจอกันนะฮะก็จะเป็นการเจอกันในเกมอุ่นเครื่องนะครับโดยจะเป็นว่าวันที่ หนึ่ง เดือนที่ สิบสอง ของปี สองพันยี่สิบสอง คาร์ดิฟซิตี้ก็เปิดบ้านถล่มแอสตันวิลล่าไปได้ที่ สามหนึ่ง แล้วถ้าเรามาดูผลงาน สิบ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านแอสตันวิลล่านะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สาม ครั้ง เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ไปอีก สาม ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงให้ หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกม เสียประตูให้ หนึ่งจุดเจ็ด ลูกต่อเกม แถมเมื่อ สิบ เกมนี้พวกเขาก็สามารถเข้าวิวได้ถึง ห้า ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก สี่ ครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับคริสตัลพาเลซมานะครับที่ สี่หนึ่ง ส่วนทางด้านของคาร์ดิฟซิตี้นะครับ สิบ นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สาม ครั้ง เสมอไปถึง ห้า ครั้งเลยนะครับ แล้วก็แพ้ไปอีก สอง ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงให้ หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกม เสียประตูให้ หนึ่งจุดแปด ลูกต่อเกม แถมทั้ง สิบ เกมนี้พวกเขาก็สามารถเข้าวิวได้ถึง ห้า ครั้งเลยนะครับวัดวาไป สอง ครั้ง จบเกมสูงอีก หก ครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านชนะฮัลซิตี้ที่ หนึ่งศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของวิลล่านะครับ โดยห้านัดล่าสุดวันนี้พวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะฮะ และแถมสามารถชนะไปถึง สาม ครั้ง เสมอไปอีก สอง ครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการชนะเซลติกที่ สี่สอง แล้วก็ชนะสเปอร์ที่ สองหนึ่ง นะครับ นัดต่อมาก็เสมอกับอิปสวิชทาวน์อีก หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เสมอกับลิเวอร์พูลอีก สองสอง ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับ ก็สามารถเปิดบ้านชนะเชลซีไปได้ที่ สองหนึ่ง ส่วนทางด้านทีมอย่างคาร์ดิฟซิตี้นะครับ ผลงานห้านัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้าน พวกเขาก็ไม่สามารถชนะใครได้เลยนะฮะ แถมเสมอไปถึง สาม ครั้งนะครับ แล้วก็แพ้ไปอีก สอง ครั้ง โดยที่มีเสมอกับมิลวอลนะครับไปที่ สองสอง แล้วก็แพ้กับทางด้านของลีดไปอีก เจ็ดศูนย์ นัดต่อมาก็สามารถยันเสมอกับสโต๊กซิตี้ไปได้อีก สามสาม นะครับ แล้วก็แพ้กับพอร์ตสมัธที่ สองหนึ่ง เสมอกับพรีมัธอาไกไปอีก หนึ่งหนึ่ง ความพร้อมก่อนเกมนะฮะ เดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านวิลล่านะฮะ ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษมามาเพิ่มเติมนะครับ และแถมตัวเจ็บตอนนี้มีไปด้วยกันถึง สี่รายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าของปาอูตอเรส บูบาก้ากามาล่า ลอสบาร์ลี แล้วก็อามาดูโอนาน่านะครับ และตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของดอนเยลมาเลน มอร์แกนโรเจอร์ มาโกเซซิโอนะครับ แล้วก็มาคารัตฟอร์ด ส่วนทางฝั่งของคาร์ดิฟซิตี้นะฮะ ก็จะมีตัวเจ็บเพิ่มมาหนึ่งรายนะครับ โดยจะเป็นหน้าของแจ็คอัลวิกนะครับ ที่มีอาการบาดเจ็บเข้ามาจากนัดล่าสุด ส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของยูเซฟซาเลส อันวาเอลกาซี่ คอรัมโรบินสัน แล้วก็คอรัมโอดารานะครับ เปิดหัวกันมาที่คู่แรกถือว่าเกรดบอลห่างแบบชัดเจนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าของชื่อชั้นศักยภาพทีมแล้วก็ตัวนักเตะนะครับ แต่ว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านวิลล่านะถือว่าเป็นทีมที่เสียบอลค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะครับ โดยห้านัดล่าสุดจากทุกรายการนะครับผมพวกเขาเสียไปทุกประตูเลยนะฮะ และแถมนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับคริสตัลพาเลซไปที่ สี่หนึ่ง ส่วนทางด้านของคาร์ดิฟซิตี้นะฮะก็ถือว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวหกนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับ ยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอต่อมาหน้าของแอสตันวิลล่านะฮะที่เกือบสองเมตรนะครับ เรามาต่อคู่ที่สองเลยนะครับในศึกของบุนเดสลีกาเยอรมันเดี๋ยวจะแพ้หน้าของสตุ๊ตการ์ดเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับในเวลาตีสองครึ่งนะฮะโดยแฮนดิแคปแรกเปิดให้หน้าของบาเยิร์นนะครับตอนที่เกือบหนึ่งเมตรราคาสองไหลเข้าไปอีกหนึ่งกิกนะครับไปที่หนึ่งเมตรส่วนกำแพงสูงต่ำที่สามเมตรถึงสามเมตรยี่สิบห้าณปัจจุบันเจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ดนะฮะตอนนี้ขึ้นมาในลำดับที่เจ็ดแล้วนะครับโดยการแข่งยี่สิบสามครั้งชนะสิบเสมอหกแล้วก็แพ้ไปอีกเจ็ดครั้งยิงได้สี่สิบเอ็ดเสียไปสามสิบสี่เก็บไปได้อีกสามสิบหกแต้มส่วนฝั่งบาเยิร์นนะครับผมตอนนี้เป็นจ่าฝูงอยู่นะครับโดยการแข่งยี่สิบสามครั้งชนะสิบแปดเสมอสี่แล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งในหกสิบเก้าเสียไปสิบเก้าเก็บไปได้อีกห้าสิบแปดแต้ม Head to Head แปด ปีให้หลังมานี้พวกเขาเจอมาถึง สิบสอง ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นฝั่งบาเยิร์นที่สามารถชนะไปถึง แปด ครั้งเสมอ สอง แล้วก็สตุ๊ตการ์ทชนะไปได้อีก สอง ครั้ง นัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับบาเยิร์นก็เปิดบ้านถล่มสตุ๊ตการ์ทไปได้ที่ สี่ศูนย์ โดยจะเป็นเมื่อวันที่ สิบเก้า เดือนที่สิบของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แต่ว่านัดก่อนหน้านั้นสตุ๊ตการ์ทก็สามารถเปิดบ้านถล่มบาเยิร์นไปได้นะครับที่ สามหนึ่ง โดยจะเป็นเมื่อวันที่ สี่ เดือนที่ห้าของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน สิบ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ทนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง ห้า ครั้ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปอีก สี่ ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงให้ หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกม เสียประตู หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกม และแถมว่า สิบ เกมนี้พวกเขาก็สามารถเข้าวินไปได้เพียงแค่ สี่ ครั้งเองนะครับรวมไป หนึ่ง ครั้ง จบเกมสูงไปอีก สาม ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปเสมอกับฮอฟเฟนไฮม์มานะครับที่ หนึ่งหนึ่ง ส่วนทางด้านของบาเยิร์นนะครับ สิบ นัดล่าสุดวันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมอยู่เลยนะฮะ ชนะไปได้ถึง เจ็ด ครั้ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ สองจุดสอง ลูกต่อเกม เสียประตูที่ หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกม แต่ว่าทั้ง สิบ เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินได้เพียงแค่ สอง ครั้ง จบเกมสูงอีก สาม ครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มแฟรงก์เฟิร์ตไปนะฮะที่ สี่ศูนย์ ส่วนผลงานในบ้านของสตุ๊ตการ์ทนะครับผมโดย ห้า นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สอง ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก สาม ครั้ง โดยจะมีชนะไฟส์บวกที่ สี่ศูนย์ แล้วก็แพ้กับเปแอสเชไปอีก สี่หนึ่ง นัดต่อมาก็แพ้กับกลัดบัคไปอีก สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็ชนะเอาส์บวกได้ หนึ่งศูนย์ ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะฮะพวกเขาก็เปิดบ้านแพ้โวล์ฟสบวกไปนะครับที่ สองหนึ่ง ทางฝั่งของบาเยิร์นนะครับผมผลงาน ห้า นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้าน ถือว่าดูดีกว่าเลยนะครับชนะไปได้ถึง สาม ครั้งเสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้ง โดยจะมีชนะกลัดบัคนะครับที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้กับเฟเยนูร์ดไปที่ สามศูนย์ นะฮะนัดต่อมาก็สามารถชนะไฟส์บวกที่ สองหนึ่ง ชนะเซลติกไปอีก สองหนึ่ง และนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับพวกเขาก็บุกไปเสมอกับทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นนะที่ ศูนย์ศูนย์ ความพร้อมก่อนเกมนะครับผมโดยทางฝั่งของเจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ทนะครับผมไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนมาเพิ่มเติม และตัวชูโรงในนัดนี้ก็จะมีชื่อด้านของเดนิสอุนดาฟ นิกวอเชอร์มาเดอร์ แล้วก็ฟินเยลนะครับส่วนทางฝั่งของบาเยิร์นเองนะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของแฮร์รี่เคนเลรอยซาเน่ยามาลมูเซียล่าแล้วก็ไมเคิลโอลิเซ่นะครับ ผมว่ายังไงนัดนี้ทางด้านของบาเยิร์นก็น่าจะไม่กลับบ้านไปมือเปล่าอีกเช่นเคยนะฮะ และแถมนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านถล่มแฟรงก์เฟิร์ตไปในการที่ สี่ศูนย์ ส่วนทางฝั่งของสตุ๊ตการ์ทนะครับผมผลงาน สอง นัดล่าสุดจากทุกรายการวันนี้ก็ถือว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้อีกด้วยนะครับ แถมพวกเขาไม่สามารถชนะใครได้อีกด้วยนะฮะ ยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอต่อในหน้าของบาเยิร์นนะครับที่เกือบหนึ่งเมตรนะฮะ ต่อมาในคู่ที่สามเลยนะฮะจะไปในศึกของเกาโชเซราอิตาลีนะครับเดี๋ยวจะไปทางด้านของฟิออเรนติน่าเปิดบ้านเจอกับเลชเช่นะครับในเวลาตีสองสี่สิบห้าแฮนดิแคปแรกเปิดให้ทางด้านของฟิออเรนติน่านะครับตอนที่เกือบหนึ่งเมตรแล้วก็ราคาสองนะครับเปิดออกมาอีกหนึ่งกิกที่ครึ่งเมตรส่วนกำแพงสูงต่ำมีสองเมตรยี่สิบห้าถึงสองเมตรครึ่งณปัจจุบันเจ้าบ้านฟิออเรนติน่านะครับอยู่ในอันดับที่หกโดยการที่พวกเขาแข่งไป ยี่สิบหก ครั้งชนะ สิบสอง เสมอ หก แล้วก็แพ้ไปอีก แปด ครั้งยิงได้ สี่สิบเอ็ด เสียไป ยี่สิบแปด เก็บมาได้อีก สี่สิบสอง แต้มส่วนทางด้านของเลชเช่รั้งท้ายมาในอันดับที่ สิบหก เลยนะครับโดยการได้แข่ง ยี่สิบหก ครั้งชนะ หก เสมอ เจ็ด แล้วก็แพ้ไปอีก สิบสาม ครั้งยิงได้ สิบแปด เสียไป สี่สิบสอง เก็บมาได้อีก ยี่สิบห้า แต้ม Head to Head แปด ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาเพียงแค่ เจ็ด ครั้งเองนะครับ แล้วก็จะเป็นทางฝั่งของฟิออนนะฮะที่สามารถชนะไปถึง สาม ครั้งเสมอ สอง เลเช่ชนะไปอีก สอง ครั้ง โดยนัดล่าสุดที่พบกันนะครับผมฟิออนก็สามารถบุกไปถล่มเลเช่ได้ถึง หกศูนย์ โดยจะเป็นว่าวันที่ ยี่สิบ เดือนที่ สิบ ของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แต่วันนัดก่อนนั้นเลเช่ก็สามารถเปิดบ้านชนะไปได้นะครับที่ สามสอง จะเป็นว่าวันที่ สาม เดือนที่ สอง ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน สิบ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านฟิออนนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่สามครั้งเองนะฮะ เสมอไปอีก สอง ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก ห้า ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกม เสียประตูที่ หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกม และแถมทั้งสิบเกมที่พวกเขาก็สามารถเข้าวิวได้เพียงแค่ สี่ ครั้งเองนะครับรวมไป หนึ่ง ครั้ง จบเกมสูงถึง เจ็ด ครั้งเลยนะฮะ นัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับเวโรนามานะครับที่ หนึ่งศูนย์ ส่วนทางฝั่งเลเช่นะครับ สิบ นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่สองครั้ง เสมอ สามแล้วก็แพ้ไปอีก ห้า ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกม เสียประตูที่ หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกม และแถมทั้งสิบเกมนี้พวกเขาก็สามารถเข้าวิวได้เพียงแค่ สี่ ครั้งเองนะครับวัดวางไปหนึ่งครั้ง จบเกมสูงไปอีก ห้า ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดพวกเขาเพิ่งเปิดบ้านแพ้กับอูดิเนเซ่ไปเลยครับที่ หนึ่งศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของฟิออนนะครับ โดยห้านัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สอง ครั้ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปอีก สอง ครั้ง ก็ถือว่ายังทรงๆอยู่เหมือนกันนะครับ โดยจะมีแพ้นาโปลีที่ สามศูนย์ แล้วก็เสมอกับโตริโนไปอีก หนึ่งหนึ่ง นัดต่อมาก็สามารถชนะเจโดได้ที่ สองหนึ่ง แล้วก็ชนะอินเตอร์มิลานไปอีก สามศูนย์ ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับ พวกเขาก็เปิดบ้านแพ้โคโมที่ สองศูนย์ เลยนะฮะ ทางฝั่งที่มีอย่างเลเช่นะครับผมผลงานห้านัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้าน พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สอง ครั้ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปอีก สอง ครั้ง โดยจะมีแพ้โคโมที่ สองศูนย์ แล้วก็สามารถชนะเอมโปลีไปได้อีก สามหนึ่ง นะครับ นัดต่อมาก็แพ้กับไกอารี่ไปอีก สี่หนึ่ง แล้วก็ชนะปาม่าไปได้อีก สามหนึ่ง นะฮะ นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะฮะ พวกเขาก็บุกไปเสมอกับมอนซ่ามานะครับที่ ศูนย์ศูนย์ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะตัวเดินฝั่งเจ้าบ้านฟีออนนะครับผม นัดนี้จะไม่มีชื่อทางด้านของมอยเซสคลีนนะครับ เนื่องจากมีการบาดเจ็บจากนัดล่าสุดนะฮะ แล้วก็จะมีตัวแบนเพิ่มมาอีกหนึ่งราย โดยจะเป็นทางด้านของอาร์มีริชาร์ดสันนะครับที่สะสมใบเหลืองครบโควต้า และพวกเขาก็พอมีข่าวดีอยู่บ้างนะฮะ โดยการที่จะได้ตัวทางด้านของโรบินโกเซนนะครับพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้ง และตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้นะครับผมก็จะมีชื่อด้านของไมเคิลโฟโลรุนโช นิโคโลซานิโอโล ลูคัสเบลทาน แล้วก็นิโคโลฟาโจลีนะครับ ส่วนทางด้านของเลเช่นะครับผมก็จะมีตัวเจ็บเพิ่มมาอีกหนึ่งรายนะครับ โดยเฉพาะหน้าของโทรีเฮลกาซอนนะครับ และโตชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของลาซาน่าคูลิบาลีซาเนโกเปโลติ นิโคลาเคิร์สโตวิช แล้วก็เตเต้โมเรนเต้นะครับ สำหรับภาพรวมของคู่นี้นะครับผมโดยฝั่งของเจ้าบ้านฟิออนนะฮะสามนัดล่าสุดจากโทรกาวันนี้พวกเขาแพ้ไปสามนัดรวดเลยนะครับแล้วก็จะมีไปด้วยกันถึงสองนัดเลยนะฮะที่พวกเขาไม่สามารถทำประตูไปได้เลยนะครับส่วนฝั่งเลเช่ก็เช่นเดียวกันนะครับโดยสามนัดล่าสุดจากโทรกาวันนี้พวกเขาก็ไม่สามารถชนะใครได้เช่นเดียวกันนะฮะแล้วถ้าเรามาเทียบภาษีกันนะครับทางฝั่งฟิออนค่อนข้างจะดูดีกว่าประมาณหนึ่งเลยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอต่อมาในหน้าของฟิออเรนติน่านะครับที่ครึ่งเมตรนะฮะ เรามาต่อคู่ที่สี่เลยนะครับในศึกของลาลิกาสเปนโดยจะเป็นหน้าของเรอัลบายาโดลิดเปิดบ้านฉบับลาสพามัสนะครับในเวลาตีสามตรงโดยแฮนดิแคปแรกเปิดให้หน้าของลาสพามัสนะครับสลีปอปาตะกลมแล้วก็ราคาสองนะห้าไหลลงไปอีกหนึ่งกิ๊กที่เสมอส่วนกำแพงสูงต่ำนะครับอยู่ที่สองเมตรถึงสองเมตรยี่สิบห้า ณปัจจุบันเจ้าบ้านเรอัลบายาโดลิดนะครับอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบ เลยนะฮะหรือว่าเป็นบนของตารางเลยนะครับโดยการที่พวกเขาแข่งไป ยี่สิบห้า ครั้งชนะได้เพียงแค่สี่ครั้งนะครับเสมอ สาม แล้วก็แพ้ไปอีก สิบแปด ครั้งยิงได้ สิบหก เสียไป ห้าสิบเก้า เก็บไปได้อีกเพียงแค่ สิบห้า แต้มส่วนทางฝั่งลาสพามัสนะครับอยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด เลยนะฮะโดยการได้แข่งไป ยี่สิบห้า ครั้งชนะ หก เสมอ ห้า แล้วก็แพ้ไปอีก สิบสี่ ครั้งยิงได้ ยี่สิบเก้า เสียไป สี่สิบสาม เก็บมาได้อีก ยี่สิบสาม แต้มนะครับ Head to Head แปด ปีให้หลังมานี้พวกเขาเจอมาเพียงแค่ สี่ ครั้งเองนะครับแล้วก็จะเป็นฝั่งลาสพามัสที่สามารถชนะไปถึง สอง ครั้งเสมอ หนึ่ง แล้วก็เรอัลบายาโดลิดชนะไปอีก หนึ่ง ครั้ง ซึ่ง สอง นัดล่าสุดที่พบกันนะครับผมลาสพามัสก็สามารถเหมาชนะไป สอง นัดรวดเลยนะครับโดยนัดแรกจะเป็นเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะลาสพามัสสามารถบุกไปชนะได้ที่ หนึ่งศูนย์ ส่วนนัดล่าสุดก็จะเป็นเมื่อวันที่ เจ็ด เดือนที่ สิบสอง ของปี สองพันยี่สิบสี่ ลาสพามัสเปิดบ้านชนะเรอัลบายาโดลิดไปได้ที่ สองหนึ่ง เลยนะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน สิบ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเรอัลบายาโดลิดนะฮะถือว่าน่าเป็นห่วงเลยนะครับ สิบ นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปได้เพียงแค่ สอง ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก แปด ครั้ง โอ้โห ถือว่าเละเลยนะฮะ โดยเฉลี่ยยิงให้ ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อเกม เสียประตูที่ สองจุดแปด ลูกต่อเกม และแถมทั้ง สิบ เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวิวได้เพียงแค่ สอง ครั้งเองนะครับ จบเกมสูงอีก หก ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดเพิ่งโดนทางด้านของบิลเบาถล่มไปถึง เจ็ดหนึ่ง เลยนะฮะ ส่วนทางด้านของลาสพามัสถือว่าดูดีกว่าไปเล็กน้อยนะฮะ สิบ นัดล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปได้เพียงแค่ หนึ่ง ครั้ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไปอีก เจ็ด ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงให้ ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อเกม เสียประตูที่ สอง ลูกต่อเกม และแถมทั้งสิบเกมนี้พวกเขาก็สามารถเข้าวิวได้เพียงแค่ สอง ครั้งเองนะครับวัดวาไปอีก สอง ครั้ง จบเกมสูงไปอีก หก ครั้ง นัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านแพ้บาร์ซ่าไปนะครับที่ สองศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเรอัลบายาโดลิดนะครับ โดย ห้า นัดล่าสุดวันนี้ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สอง ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก สาม ครั้ง โดยจะมีแพ้แอตมาดริดนะครับที่ ห้าศูนย์ แล้วก็ชนะบาเลนเซียที่ หนึ่งศูนย์ ชนะเรอัลเบติสไปอีก หนึ่งศูนย์ นัดต่อมาก็แพ้กับเรอัลมาดริดไปอีก สามศูนย์ นะครับ แล้วก็แพ้เซบีย่าไปอีก สี่ศูนย์ ส่วนทางด้านของลาสพามัสนะครับผมผลงาน ห้า นัดล่าสุดที่นอกบ้านก็ถือว่าเละเป็นขี้เลยนะครับผม เสมอไปได้เพียงแค่ หนึ่ง ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก สี่ ครั้ง โดยจะมีเสมอกับเรอัลโซเซดาดนะครับที่ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็แพ้กับเอลเช่ไปที่ สี่ศูนย์ แพ้เรอัลมาดริดไปอีก สี่หนึ่ง แล้วก็แพ้กับคิโรนาไปอีก สองหนึ่ง แพ้มายอร์กาไปอีก สามหนึ่ง นะฮะ ความพร้อมก่อนเกมนะครับเดี๋ยวฝั่งของเจ้าบ้านเรอัลบายาโดลิดนะฮะนัดนี้พวกเขาจะไม่มีชื่อทางด้านของสตานโกยูรินะครับผมเนื่องจากโดนใบเหลืองสองใบจากนัดล่าสุดนะฮะแล้วก็มีข่าวดีอีกด้วยนะฮะโดยการที่พวกเขาจะได้ตัวทางด้านของอานูอาตูฮามีแล้วก็เซลิมอาเมาล่านะครับพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของมามาดูซิลล่าลาอุนโมโลเซลิมอาเมาล่าแล้วก็ฟอเรียนกิริสนะครับส่วนทางด้านของลาสพามัสนะครับผมนัดนี้ก็จะไม่มีชื่อทางด้านของเล็กโซเลสนะครับที่ติดโทษแบนเข้ามาเนื่องจากสะสมใบเหลืองครบโควต้านะครับแล้วก็จะได้สกอตแมคแคนนาพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งนะฮะส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะครับคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่คาบีมุนยอสอัลเบโตโมเรโลแล้วก็ซันโดลามิเลสนะครับ สำหรับคู่นี้ถือว่าผลงานเละเทะกันทั้งคู่เลยนะฮะแต่ว่าทางฝั่งทีมอย่างลาสพามัสถือว่าดูดีกว่าประมาณหนึ่งเลยนะครับและแถมนัดนี้พวกเขาต้องการสามแต้มเป็นอย่างมากเลยนะครับอย่างน้อยก็จะได้หนีออกจากโซนแดงนะครับส่วนทางฝั่งของเจ้าบ้านเรอัลบายาโดลิดนะฮะหกนัดล่าสุดจากเกมลีกวันนี้พวกเขาก็แพ้ไปหกนัดรวดเลยครับและแถมโดนยิงไปถึงยี่สิบสองประตูเลยนะฮะถ้าเรามาเทียบภาษีกันตอนนี้นะครับผมทางฝั่งลาสพามัสค่อนข้างที่จะดูดีมีภาษีมากกว่าเลยนะครับและแถมแรงจูงใจถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอตอบในหน้าของลาสพามัสนะครับที่เสมอนะครับ เรามาต่อคู่ที่ห้าเลยนะครับผมในศึกของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับโดยจะเป็นทางหน้าของโมนาโกเปิดบ้านเจอกับแรงในเวลาตีสองสี่สิบห้าแฮนดิแคปแรกเปิดทางหน้าของโมนาโกนะฮะตอนที่เมตรยี่สิบห้าแล้วก็ราคาสองนะครับไหลขึ้นไปอีกหนึ่งเกที่หนึ่งเมตรครึ่งส่วนกำแพงสูงต่ำที่สามเมตรถึงสามเมตรยี่สิบห้านะครับณปัจจุบันเจ้าบ้านโมนาโกนะฮะตอนนี้อยู่ในลำดับที่ห้าเลยนะครับโดยการได้แข่งไปยี่สิบสามครั้งชนะสิบสองเสมอสี่แล้วก็แพ้ไปอีกเจ็ดครั้งยิงได้สี่สิบห้าเสียไปสามสิบเอ็ดเก็บไปได้อีกสี่สิบแต้มส่วนทางฝั่งที่มีแรงนะครับผมอยู่ในลำดับที่สิบห้าเลยนะฮะโดยการที่เขาแข่งไปยี่สิบสามครั้งชนะห้าเสมอเจ็ดแล้วก็แพ้ไปอีกสิบเอ็ดครั้งยิงได้ยี่สิบหกเสียไปสามสิบห้าเก็บไปได้อีกยี่สิบสองแต้ม เฮดเฮดแปดปีให้หลังมานี้พวกเขาเจอมาถึงสิบห้าครั้งเลยนะฮะแต่แถมพวกเขาเสมอไปถึงหกครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของแรงที่สามารถชนะไปถึงห้าครั้งโมนาโกชนะไปได้อีกสี่ครั้งซึ่งสองนัดล่าสุดที่พบกันนะครับผมแรงก็สามารถยันเสมอไปได้สองนัดด้วยเลยนะฮะนัดแรกนะครับผมแรงก็เปิดบ้านเสมอโมนาโกไปที่ ศูนย์ศูนย์ โดยจะเป็นเมื่อวันที่สิบห้าเดือนที่สิบสองปีสองพันยี่สิบสี่นะครับส่วนนัดล่าสุดที่พบกันแรงก็สามารถเปิดบ้านยันเสมอโมนาโกไปได้อีกครั้งนะฮะที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยจะเป็นเมื่อวันที่สิบห้านะครับเดือนที่หนึ่งของปีสองพันยี่สิบห้า แล้วถ้าเรามาดูผลงานสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านโมนาโกนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึงสี่ครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกห้าครั้งโดยเฉลี่ยยิงที่ สองจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมเสียประตูที่สองลูกต่อเกมและแถมทั้งสิบเกมนี้พวกเขาก็สามารถเข้าวินได้เพียงแค่ห้าครั้งเองนะครับจบเกมสูงไปอีกเจ็ดครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกแพ้กับลิวมาครับที่ สองหนึ่ง ส่วนทางด้านทีมอย่างแรงนะครับผมสิบนัดล่าสุดวันนี้ไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับแต่ว่าพวกเขาสามารถยันเสมอไปได้ถึงห้าครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกห้าครั้งโดยเฉลี่ยยิงที่ ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อเกมเสียประตูที่ หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกมแต่ว่าทั้งสิบเกมนี้พวกเขาก็สามารถเข้าวินได้เพียงแค่สองครั้งเองนะครับบอลวางไปหนึ่งครั้งจบเกมสูงอีกสามครั้งซึ่งนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปเสมอกับอองเช่มานะฮะที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของโมนาโกนะครับโดยห้านัดล่าสุดวันนี้ถือว่าตึงเปี้ยเลยนะฮะชนะไปได้ถึงสี่ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยจะมีชนะแอสตันวิลล่านะครับที่ หนึ่งศูนย์ ชนะแลนไปอีก สามสอง แล้วก็ชนะให้กับโอแซไปอีก สี่สองนะครับนัดต่อมาก็แพ้กับเบนฟิก้าที่ หนึ่งศูนย์ ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะฮะพวกเขาก็เปิดบ้านถล่มน็องต์ไปนะครับที่ เจ็ดหนึ่ง เลยนะฮะส่วนทางฝั่งของแลนนะครับผมผลงานห้านัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านพวกเขาก็ไม่สามารถชนะใครได้เช่นเดียวกันนะครับและแถมพวกเขาสามารถยันเสมอไปได้ถึงสามครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งโดยจะมีเสมอกับเปแอสเชที่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เสมอกับทางด้านของบูวิกยาริโอนะครับอีก ศูนย์ศูนย์ นัดต่อมาก็แพ้กับทางด้านของโอลิมปิกลียงที่ สี่ศูนย์ แล้วก็แพ้กับแลนด์ไปอีก หนึ่งศูนย์ นะฮะส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับพวกเขาก็บุกไปยันเสมอกับอองเช่ที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ความพร้อมก่อนเกมนะครับผมเดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านโมนาโกนะฮะไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนมาเพิ่มเติมนะครับและโตชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของลามินกามาล่าชาคุมิมินามิโนะบิลเอมโบโลวานเดอร์ซอนแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาลีซูนะครับส่วนทางฝั่งของแรงเองนะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับและโตชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของวาเลนตินเอดัวโมฮัมเหม็ดดารามีโอนูอิยาคิเต้แล้วก็เท็ดดี้เทลมานะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมทางฝั่งของเจ้าบ้านโมนาโกถือว่าเหนือกว่าเลยนะฮะแต่ว่าผลงานช่วงหลังวันนี้ถือว่าดูทรงๆอยู่เหมือนกันนะครับโดยห้านัดล่าสุดจากรายการพวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งแล้วก็เสมอไปอีกหนึ่งครั้งนะครับส่วนทางฝั่งที่ไม่อย่างแรงนะฮะก็ถือว่าหนักกว่าประมาณหนึ่งเลยนะครับโดยสิบเกมล่าสุดวันนี้พวกเขาก็เสมอไปถึงห้าครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกห้าครั้งแล้วถ้าเรามาดู head to head ของคู่นี้นะถือว่าพอฟัดพอเหวี่ยงกันเลยนะครับแถมสองนัดล่าสุดที่พบกันมาก็เสมอกันไปสองนัดรวดอีกด้วยนะฮะยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอรองมาหน้าของแรงนะครับที่หนึ่งเมตรครึ่งนะฮะ เรามาต่อคู่ที่ หก เลยนะครับผมในศึกของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ โดยจะเป็นหน้าของเชฟฟิลด์เวนเดย์นะฮะเปิดบ้านเจอกับซันเดอร์แลนด์ในเวลาตีสามตรงแฮนดิแคปแรกเปิดให้หน้าของซันเดอร์แลนด์นะครับต่อที่ปอปาตะกลมแล้วก็ราคาสองเลยนะไปอีกหนึ่งกิ๊กนะครับอยู่ที่เสมอ ส่วนกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรยี่สิบห้าถึงสองเมตรครึ่งณปัจจุบันเจ้าบ้านเชฟฟิลด์เวนเดย์นะฮะ ตอนนี้อยู่ในลำดับที่ สิบสามเลยนะครับ โดยการได้แข่งไป สามสิบสี่ ครั้ง ชนะ สิบสอง เสมอ เก้า แล้วก็แพ้ไปอีก สิบสาม ครั้ง ยิงได้ สี่สิบหก เสียไป ห้าสิบสี่ เก็บไปได้อีก สี่สิบห้า แต้ม ส่วนทางด้านของซันเดอร์แลนด์นะครับผม ตอนนี้อยู่ในลำดับที่ สี่ เลยนะครับ โดยการได้แข่งไป สามสิบสี่ ครั้ง ชนะ สิบเจ็ด เสมอ สิบเอ็ด และก็แพ้ไปอีก หก ยิงได้ ห้าสิบ เสียไป สามสิบเอ็ด เก็บไปได้อีก หกสิบสอง แต้ม Head to Head แปด ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาถึง สิบ ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นทางฝั่งของเชฟฟิลด์เวนเดย์ที่สามารถชนะไปถึง ห้า ครั้งเสมอ หนึ่งซันเดอร์แลนด์ชนะไปอีก สี่ ครั้ง โดยนัดล่าสุดที่พบกันนะครับ ก็จะเป็นทางฝั่งของซันเดอร์แลนด์ที่สามารถเปิดบ้านชนะไปได้นะฮะที่ สี่ศูนย์ โดยจะเป็นเมื่อวันที่ สิบแปด เดือนที่แปดปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ แต่ว่านัดก่อนนั้นนะครับเชฟฟิลด์เวนเดย์ก็สามารถบุกไปชนะได้ที่ สองศูนย์ โดยจะเป็นเมื่อวันที่ สี่ เดือนที่ห้าปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน สิบ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สอง ครั้งเสมอ สี่ แล้วก็แพ้ไปอีก สี่ ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกม เสียประตูที่ หนึ่งจุดเจ็ด ลูกต่อเกม แถมทั้ง สิบ เกมนี้พวกเขาก็สามารถเข้าวินได้เพียงแค่ สาม ครั้งเองนะครับ แล้วก็จบเกมสูงอีก หก ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้กับเบอร์ลี่มานะฮะที่ สี่ศูนย์ ส่วนทางด้านของซันเดอร์แลนด์นะครับถือว่าดูดีกว่ามากๆเลยนะฮะ โดย สิบ นัดล่าสุดของพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สี่ ครั้ง เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ไปอีก สอง ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกม เสียประตูที่ หนึ่ง ลูกต่อเกม แต่ว่าทั้ง สิบ เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินไปได้เพียงแค่ สี่ ครั้งเองนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก สี่ ครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้เฮาซิตี้ไปที่ หนึ่งศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับ โดย ห้า นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่ายังดูดีอยู่นะครับ ชนะไปได้ หนึ่ง ครั้งเสมอ สาม แล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้ง โดยจะมีชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ที่ สี่สอง แล้วก็เสมอกับมิลวอลแล้วก็บริสตอลซิตี้นะครับไปอย่างละ สองสอง นัดต่อมาก็เสมอกับลูตันทาวน์ไปอีก หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้กับทางด้านของโคเวนทรีซิตี้นะครับไปอีก สองหนึ่ง ส่วนทางด้านของซันเดอร์แลนด์นะฮะผลงาน ห้า นัดล่าสุดที่นอกบ้าน พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สอง ครั้งเสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปอีก สอง ครั้ง โดยจะมีแพ้สโต๊กซิตี้นะครับที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมอกับเบอร์ลี่ไปอีก ศูนย์ศูนย์ นัดต่อมาก็สามารถชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ชนะมิดเดิลสโบที่ สามสอง ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะฮะพวกเขาก็บุกไปแพ้กับทางด้านของลีดยูไนเต็ดนะครับที่ สองหนึ่ง สำหรับความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้นะครับผมตัวฝั่งเจ้าบ้านเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับจะไม่มีตัวเจ็บรถติดโทษแม้เข้ามาเพิ่มเติมนะฮะและโตชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของไมเคิลสมิธแล้วก็สจวตอาร์มสตรองนะครับส่วนทางฝั่งทีมงานซันเดอร์แลนด์นะครับก็ไม่มีตัวเจ็บรถติดโทษแม้เข้ามาเพิ่มเติมนะครับและโตชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของวิลซงอิซิดอร์แล้วก็คริสโตเฟอร์ลิกนะครับ สำหรับภาพรวมของคู่นี้นะครับผมทางฝั่งของซันเดอร์แลนด์ถือว่าดูดีกว่าเลยนะครับแล้วก็อย่างน้อยนัดนี้พวกเขาต้องการ สาม แต้มนะฮะเพื่อที่จะเป็นการรักษาอันดับของพวกเขาไว้นะครับส่วนทางฝั่งของเจ้าบ้านเชฟฟิลด์เวนเดย์นะฮะผลงานช่วงหลังวันนี้ถือว่า drop ลงไปเยอะพอสมควรเลยครับโดยสี่นัดล่าสุดในเกมลีกวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก สาม ครั้งแถมโดนยิงไปถึง แปด ประตูเลยนะครับซึ่งส่วนตัวผมเชื่อนะครับว่าทางด้านของซันเดอร์แลนด์นัดนี้น่าจะเป็นกลับมาเป็นมือเปล่านะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอต่อไปในด้านของซันเดอร์แลนด์นะครับที่เสมอนะฮะ เรามาต่อคู่ที่เจ็ดเลยนะครับผมเราจะอยู่ในศึกของเอเรดิวิซีนะครับโดยจะเป็นหน้าของ อาร์ เค ซี วาไว้เปิดบ้านเจอกับฟอร์นาซิกตานะครับในเวลาตีสองตรงโดยแฮนดิแคปแรกเปิดให้หน้าของ อาร์ เค ซี วาไว้ต่อที่ครึ่งเมตรแล้วก็ราคาสองนะครับผมไหลลงมาหนึ่งกิกอยู่ที่ปอปาส่วนกำแพงสูงต่ำอยู่ที่เกือบสามเมตรถึงสามเมตรณปัจจุบันเจ้าบ้านวาไว้นะฮะลังท้ายมานำอันดับที่สิบเจ็ดเลยนะครับโดยการแข่งยี่สิบสามครั้งชนะสี่เสมอห้าแล้วก็แพ้ไปอีกสิบสี่ครั้งยิงได้สามสิบเอ็ดเสียไปสี่สิบเจ็ดเก็บมาได้อีกเพียงแค่สิบเจ็ดแต้มนะครับส่วนทางด้านทีมอย่างฟอร์นาซิกตานะครับผมอยู่ในอันดับที่สิบเอ็ดเลยนะฮะโดยการแข่งยี่สิบสามครั้งชนะเจ็ดเสมอห้าแล้วก็แพ้ไปอีกสิบเอ็ดครั้งยิงได้ยี่สิบเก้าเสียไปสี่สิบเอ็ดเก็บมาได้อีกยี่สิบหกแต้ม Head to Head แปดปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอถึงสิบเอ็ดครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของฟอร์นาซิกตาที่สามารถชนะไปถึงหกครั้งเสมอสามวาไว้ชนะไปอีกสามครั้งและแถมสามนัดล่าสุดที่พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของฟอร์นาซิกตาที่สามารถเหมาชนะไปสามนัดรวดโดยนัดล่าสุดที่พบกันฟอร์นาซิกตาก็เปิดบ้านชนะไปได้ สามสอง โดยจะเป็นเมื่อวันที่สิบห้าเดือนที่สิบสองปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงานสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านวาไว้นะฮะพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงสี่ครั้งเสมอสองแล้วแพ้ไปอีกสี่ครั้งโดยเฉลี่ยยิงที่ สองจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมเสียประตูที่ หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมและแถมทั้งสิบเกมที่พวกเขาสามารถเข้าไปได้ถึงเจ็ดครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกสี่ครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับทเวนเต้มาครับที่ สองศูนย์ ส่วนทางหน้าของฟอร์นาซิกตานะครับผมผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ถือว่าน่าเป็นห่วงเลยนะฮะชนะไปได้เพียงแค่สองครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกเจ็ดครั้งโดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมเสียประตูที่ สองจุดห้า ลูกต่อเกมและแถมทั้งสิบเกมนี้พวกเขาก็สามารถเข้าไปได้เพียงแค่สี่ครั้งนะฮะแล้วก็จบเกมสูงอีกเจ็ดครั้งและแถมผลงานของพวกเขานะครับผมเจ็ดนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับทางด้านของอาร์เซอัลมามานะฮะที่ หนึ่งศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลการในบ้านของวาไว้นะฮะโดยห้านัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึงสามครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยจะมีชนะคัมโบที่ สี่หนึ่ง แล้วก็เสมอให้กับทางด้านของชโวนะครับอีก หนึ่งหนึ่ง นัดต่อมาก็แพ้กับทางด้านอูเทรคไปอีก สองหนึ่ง นะฮะแล้วก็ชนะวิลเลียมเทเวลที่ สองศูนย์ ชนะเบต้าไปได้อีก ห้าศูนย์ ส่วนทางฝั่งของฟอร์ตูน่าซิตานะครับผมห้านัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านมานี้ก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกสามครั้งโดยจะมีชนะอูเทรคนะครับที่ ห้าสอง แล้วก็แพ้กับไฮโฮเฟนที่ สองหนึ่ง แพ้ในเมเกนไปอีก สี่หนึ่ง แล้วก็เสมอกับฮิเลนวีมอีก สองสอง นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็บุกไปแพ้กับทางด้านของอาร์เซอัลมานะครับที่ หนึ่งศูนย์ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะเดี๋ยวเราฝั่งบ้านวาวไว้นะครับไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมและตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของทีมฟันเทลูนิโชเนลมาการเลตแล้วก็ออสการ์ซาวาดานะครับส่วนฝั่งของฟอร์นาซิกตานะครับผมก็ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะฮะและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีชื่อด้านของอเลฮาลิโลวิชคริสโตเฟอร์พีเตอร์สันเอเซเกลบูยาเดแล้วก็อเลซิโอดาครูสนะครับ สำหรับภาพรวมของคู่นี้นะฮะทางฝั่งของเจ้าบ้านมองไว้นะครับถึงแม้ว่าอันดับจะห่างกันก็จริงนะครับแต่ว่าผลงานดูดีกว่าเลยนะฮะโดยสี่นัดล่าสุดจากทุกรายการนะฮะพวกเขาสามารถชนะไปถึงสามครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งนะครับและแถมผลงานในบ้านนะครับผมสองนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถเหมาชนะไปสองนัดรวดเลยนะฮะส่วนทางด้านทีมอย่างฟอร์ตูน่าซิกตานะครับผมเจ็ดนัดล่าสุดจากทุกรายการวันนี้พวกเขายังไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับเสมอไปเพียงแค่หนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็แพ้ไปอีกหกครั้งเลยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอเชียร์ที่สกอร์ต่ำนะครับที่สามเมตรนะครับส่วนตัวนะฮะผมเชื่อว่าพวกเขาน่าจะไม่ยิงผ่านเหมือนกันไปได้นะครับ แล้วเราก็มาถึงคู่สุดท้ายของเรากันแล้วนะฮะ ในศึกของเดนมาร์กแซลิกาเอ็นนะครับ โดยจะมาหน้าของแรนเดอร์นะครับ เปิดบ้านเจอกับอาร์ฮุสในเวลาตีหนึ่งตรง โดยแฮนดิแคปแรกจะเปิดให้หน้าของอาร์ฮุสนะครับต่อที่ปปาตะกม แล้วก็ราคาสองในลงมาหนึ่งกิ๊กที่เสมอ ส่วนกำแพงสูงต่ำครับอยู่ที่สองเมตรถึงสองเมตรยี่สิบห้า ปัจจุบันเจ้าบ้านแลนเดอร์นะฮะ ตอนนี้อยู่ในอันดับที่หกนะครับ โดยการได้แข่งไป สิบเก้า ครั้งชนะ แปด เสมอ เจ็ด แล้วก็แพ้ไปอีก สี่ ครั้ง ยิงได้ สามสิบสอง เสียไป ยี่สิบเอ็ด เก็บไปได้อีก สามสิบเอ็ด แต้ม ส่วนฝั่งของอาร์ฮุสนะฮะอยู่ในอันดับที่สามเลยนะครับ โดยการได้แข่งไป สิบเก้า ครั้งชนะ เก้า เสมอ เจ็ด แล้วก็แพ้ไปอีก สาม ครั้ง ยิงได้ สามสิบแปด เสียไป สิบแปด เก็บไปได้อีก สามสิบสี่ แต้ม Head to Head แปด ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้งเลยนะครับแถมเป็นการหนักมาที่เสมอนะฮะ เสมอไปถึง สิบ ครั้ง แลนเดอร์ชนะไปได้ หก ครั้ง อาร์ฮุสชนะไปได้อีก ห้า ครั้งนะครับ โดยนัดล่าสุดที่พบกันนะครับผมแลนเดอร์ก็สามารถบุกไปยันเสมอได้นะครับที่ สองสอง โดยจะเป็นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนที่ เก้า ปี สองพันยี่สิบสี่นะครับ แต่ว่านัดก่อนนั้นนะฮะ อาร์ฮุสก็สามารถเปิดบ้านชนะแลนเดอร์ไปได้นะครับที่ สองหนึ่ง โดยจะเป็นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนที่ สิบ ของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ และถ้าเรามาดูผลงาน สิบ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านแลนเดอร์นะฮะ พวกเขาสามารถชนะไปถึง ห้า ครั้ง เสมอ สอง แล้วแพ้ไปอีก สาม ครั้ง โดยเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ลูกต่อเกม เสียประตูที่ หนึ่ง ลูกต่อเกม และแถมทั้ง สิบ เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินไปได้ถึง ห้า ครั้งเลยนะครับ จบเกมสูงไปอีก สี่ ครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปยันเสมอกับลิงบี้มานะครับที่ ศูนย์ศูนย์ ส่วนทางฝั่งอาร์ฮุสนะฮะ สิบ นัดล่าสุดวันนี้ถือว่าอย่างตึงเลยนะครับ ชนะไปได้ถึง แปด ครั้ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้ง โดยเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ด ลูกต่อเกม เสียประตูที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกม และแถมทั้ง สิบ เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินไปได้ถึง หก ครั้งเลยนะครับวัดวาไป หนึ่ง ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปอีก หก ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านชนะเอาบอกไปนะครับที่ สี่ศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของแลนเดอร์นะครับ โดยห้านัดล่าสุดวันนี้ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สอง ครั้ง เสมอ สอง แล้วแพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้ง โดยที่มีเสมอกับลิงบี้นะครับไปที่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะนอร์ทเจลแลนด์ที่ สี่ศูนย์ ชนะเวียเจลไปอีก สองศูนย์ นัดต่อมาก็เสมอกับทางด้านของเวนดีเซลนะครับอีก หนึ่งหนึ่ง และนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะฮะพวกเขาก็เปิดบ้านแพ้โคเปนเฮเกนไปนะครับที่ สองหนึ่ง ส่วนทางฝั่งของอาร์ฮุสนะฮะผลงานนอกบ้านถือว่าแอบดูขี้เหร่ไปบ้างนะครับ เดี๋ยวห้านัดล่าสุดวันนี้สามารถชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไปอีก สอง ครั้ง โดยที่มีเสมอกับสกิปไอเคนะครับไปที่ สองสอง แล้วก็แพ้กับนอร์ทเจลแลนด์ที่ หนึ่งศูนย์ เสมอกับชิลเคบอกไปอีก หนึ่งหนึ่ง นัดต่อมาก็แพ้กับทางด้านของบอนบี้ไปอีก สี่สอง นะครับ แล้วก็ชนะซอนเดอร์จอยสกี้ไปอีก สี่หนึ่ง นะครับ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะเดี๋ยวเราฝั่งเจ้าบ้านแลนเดอร์ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ และตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของเอลิสมามูสติเมนโบคานอรี มาเทียนเกฟ แล้วก็ฟอริยองดันโฮนะครับ ส่วนทางด้านของอาร์ฮุสนะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ และตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของมิคาเอลอันเดอร์ซอน คริสเตียนอาร์สตัดโทเบียสเบส แล้วก็พาทริกมอร์ทอนเซนนะครับ ถ้าเอาจริงๆนะครับผมทางฝั่งอาร์ฮุสถือว่าเหนือกว่าเลยนะครับ แต่ว่าผลงานนอกบ้านของเขาถือว่าแอบดูขี้เหร่ไปบ้างนะฮะ โดยที่ ห้า นัดล่าสุดวันนี้สามารถชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้ง ซึ่งทางฝั่งแลนเดอร์ค่อนข้างที่จะดูดีกว่าเลยนะครับ และแถมคู่นี้เวลาเจอกันก็ถือว่าพอฟัดพอเหวี่ยงกันอีกด้วยนะฮะ ยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอรองมาหน้าของแลนเดอร์นะครับที่ปอปาตะกมนะฮะ และเป็นยังไงบ้างผมแปดคู่ที่ผมหยิบมาฝากในวันนี้นะครับถ้าหากว่าคู่ไหนถูกใจก็สามารถหยิบใส่ตะกร้าไปได้เลยนะฮะอย่าลืมเก็บไปคิดพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับผมและถ้าหากว่าข้อมูลอันไหนผิดพลาดประการใดผมขอกราบอภัยอีกทีนะครับและส่วนแปดคู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับว่าผมเลือกคู่ไหนไปบ้างสำหรับคู่แรกนะครับผมผมตอบวิลล่าไปนะฮะที่เกือบสองเมตรและคู่ที่สองตอบบาเยิร์นนะครับที่เกือบหนึ่งเมตรส่วนคู่ที่สามก็ต่อฟิออเรนติน่าไปที่ครึ่งเมตรนะครับและคู่ที่สี่ต่อลาพามาไปที่เสมอส่วนคู่ที่ห้าผมลองแรงไปนะฮะที่หนึ่งเมตรครึ่งและคู่ที่หกต่อซันเดอร์แลนด์ที่เสมอนะครับส่วนคู่ที่เจ็ดคู่วาไว้นะครับผมเชียร์ที่สกอร์ต่ำนะครับที่สามเมตรและคู่สุดท้ายคู่ที่แปดนะครับผมผมลองแลนเดอร์ไปที่ปอป่านะฮะสำหรับวันนี้ถือว่าบอลต่อเพียบเลยนะครับ แล้วก็ก่อนจะปิดคลิปกันไปนะครับการวิเคราะห์นี้เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะฮะราคาอาจจะมีการคลาดเคลื่อนไปอยู่บ้างนะครับถ้าหากว่าท่านใดสงสัยอะไรยังไงก็สามารถพิมพ์คำตอบทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบนะครับยังไงสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอใหม่วันพรุ่งนี้ยังไงสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ